สองคนสุดท้ายเนี่ยเข้าไปพบรัฐมนตรีคลังแล้ว
ทั้งคู่เหรอฮะ
ทั้งคู่แหละก็เข้าไปเหมือนสอบครั้งสุดท้ายพี่ปูสอบครั้งสุดท้าย
อืม อ๋อสอบสัมภาษณ์
สอบครั้งสุดท้ายซึ่งไม่มีใครหรอกที่จะสอบครั้งสุดท้ายชนะดร.รุ่งได้
อืม
และผลก็ออกมาจริงๆว่าดร.รุ่งเนี่ยซึ่งถูกแบงค์ชาติเนี่ยกลูมมาตั้งแต่เด็กน้อยจนนั่งเป็นดร.รุ่งอะนะ
ครับ อืม ครับ
ผู้หญิง <coughs> คือ ด็อกเตอร์เนี่ยทำคะแนนมาลิ้ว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 เลย
ในทุกรอบโดยไม่ต้องเปิดซองข้อสอบ
แต่สุดท้ายเนี่ยวันอังคารอาจจะพลิกล็อกป๊อกชาป๊อก
อืม
นี่คือประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้น
ครับ
ผู้ว่าเศรษฐพุทธเนี่ยร้องเพลงอะไรนะ
อืมเพลงอะไรนะของตูนบอดี้สแลมเพลงอะไรนะ
ตัวมันนี่เสร็จเพลงชื่อเพลงอะไรนะ อกหัก
อกหัก อืม
คืออยู่ดีๆไม่คงไม่เลือกเพลงอกหักหรอก <laughs>
อกหัก <laughs>
มันต้องมีเรื่องว่ะ
หล่อปานนั้นก็ไม่อกหักแล้วล่ะถ้าไม่มีเรื่องไม่มีนัยยะอะไรเป็นพิเศษอืม
ต้องมีเรื่องแหละ ต้องมีเรื่อง ต้องมีเรื่องอะนะฮะ
เพราะฉะนั้นจับตาวันอังคาร
จับตานะ
เรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.
ค่ะแล้วถ้าคุณได้ผู้ว่าแบงค์ชาติที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ขอให้รู้เลยว่าชีวิตนับแต่นี้เป็นต้นไปพวกคุณเลือกกันเองแล้ว